สวัสดีครับพบกับ My Sangka ช่วงกระแสบันเทิงอัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบอีกแล้วครับทุกท่านมาอีกแล้วครับกับการอัปเดตความเคลื่อนไหวของลูกชายแห่งชาติไรอัลกาจบัณฑิตมาส่งต่อให้กับ FC แฟนคลับแม่ๆที่รักน้องและท่านผู้ชมทุกๆท่านได้รับทราบสำหรับคลิปนี้งานปิดเมื่อคืนที่ผ่านมาสรุปก็ได้ทราบไปแล้วนะครับว่าน้องไปงานที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นงานฉลองปีใหม่และงานวันเกิดไปพร้อมๆกันเป็นงานปิดจริงๆเลยนะครับจัดขึ้นภายในบริษัทเท่านั้นนะครับ FC แฟนคลับท่านใดยังไม่ได้ชมบรรยากาศภายในงานนะครับเข้าไปชมได้ทางณปานิพาประดิษฐ์ขำได้นะครับณปลามีนำภาพการแสดงสดของน้องมาให้ชมด้วยส่วนคิวงานในวันนี้ของน้องไม่มีนะครับวันนี้เป็นวันพักผ่อนก็ขอให้น้องไรอัลพักผ่อนให้เต็มที่เลยนะครับส่วนคิวงานครั้งต่อไปน้องจะไปขึ้นเวทีอีกในวันที่ 13 มกราคมที่จะถึงนี้เป็นงานปิดเช่นเดียวกันนะครับจะไปที่ไหนอย่างไรจะมีไลฟ์สดหรือไม่รอฟังข่าวจากทีมงานของน้องหรือจากทางณปลาอีกทีนะครับไปดูโพสต์ของแม่อังสักหนึ่งโพสต์นะครับแม่อังโพสต์ไว้บอกว่าเด็กแสบแม่อังโพสต์ภาพพร้อมข้อความไว้ดังนี้เมื่อรถมันเปื้อนเด็กแสบก็เขียนซะเลยก็เป็นวิธีที่ง่ายเลยนะครับไม่ต้องจ้างให้ใครมาปะสติกเกอร์ให้และโพสต์ล่าสุดของน้องในวันนี้น้องโพสต์ไว้เมื่อเวลา 9:59 น.น้องแวะมาบอกทักทายนะครับว่าแวะมาเติมกำลังใจขอให้สุขสดชื่นตลอดทั้งวันอย่าลืมคิดถึงกันนะครับไรอัลกาจบัณฑิตน้องไม่ต้องกลัวเลยนะครับแม่แม่ FC แฟนคลับน้องแทบจะเป็นลมหายใจของทุกคนไปแล้วนะครับและนี่ก็คือความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับลูกชายแห่งชาติในคลิปนี้สำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวของลูกชายแห่งชาติไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องไรอัลกาจบัณฑิตณปลาแม่อังและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับ My Sangka ด้วยนะครับขอบคุณครับ